ครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยเราถึงต้องใส่ใจ เรื่องของการนอนหลับนะครับ การนอนหลับเนี่ยมันนำไปซึ่งของการเกิดสารพัดโรคเลยนะและการแก่ก่อนวัย โรคพาร์กินสัน โรคสมองเสื่อม โรคอัลไซเมอร์ โรคอ้วน สารพัดโรคอะครับ ถ้ามันไม่มี ATP ก็ปัญหาก็จะเกิดขึ้น นะครับ การนอนหลับ เราถึงต้องควบคุม ปัจจัยต่างๆเหล่านี้ ให้ได้แล้วเราต้องเข้าใจว่าการนอนหลับ มันมีองค์ประกอบอะไรบ้าง ที่ทำให้เกิดการนอนหลับ อย่างมีคุณภาพ นะครับ การนอนหลับอย่างมีคุณภาพ นั่นหมายความว่านอนตามเวลานาฬิกาชีวิต นอนเพียงพอตื่นได้ในช่วงเวลาตี 3ถึงตี 5และตื่นขึ้นมาอย่างสดชื่น มีพลังงานโดยไม่มีตัวช่วย และสามารถใช้ชีวิต มีพลังงานตลอดทั้งวันนะครับ โดยไม่มีตัวช่วยเช่นกาแฟหรือชาหรือใด ๆ เลยนะครับ เพราะฉะนั้นนั่นแสดงว่าระบบในร่างกายเรามีการนอนอย่างมีคุณภาพในตามความคิดเห็นของผมนะครับ การนอนหลับที่มีคุณภาพ เราจะต้องใส่ใจและคำนึงถึง ประมาณน่าจะ 6-7 เรื่องนะครับ ที่สำคัญที่เราจะต้องเรียนรู้และต้องใส่ใจกับมันและต้องทำให้ได้ทุกข้อและทุกข้อมีผลต่อการนอนทั้งสิ้นนะครับ ข้อที่ 1 คือเราต้องเข้าใจเรื่อง ระบบการไหลเวียนเลือดนะครับ การไหลเวียนเลือด เพราะว่าขณะที่เรานอนหลับเนี่ยหัวใจทำงานช้ามาก เพราะนั้นเลือดมันต้องไหลครับถึงจะสร้างพลังงานได้ เพราะนั้นในขณะที่เรานอนหลับเนี่ย ชี่ พลังชี่ เส้นลมปราณ ประจุ นะครับ จึงมีความสำคัญรวมทั้งฮอร์โมน นะครับ เพราะฉะนั้นผมอยากจะบอกว่าปัจจัยที่มีผลต่อการนอนหลับนะครับ อันที่หนึ่งก็คือชี่สองพลังชี่สามประจุนะครับ ประจุนะครับสี่เส้นลมปราณนะครับ ห้าออกซิห้าก็คือตัวฮอร์โมนนะครับ ซึ่งมันจะเกี่ยวโยงกับเรื่องของจักระนะครับ เพราะฉะนั้น เราจะต้องเรียนรู้เข้าใจถึงปัจจัยทั้งหมดทั้งมวลนี้ที่จะมีผลต่อการนอนหลับ เดี๋ยวผมจะพูดถึงรายละเอียดปลีกย่อย ในตัวแต่ละตัวให้ซึ่งเรื่องชี่และพลังชี่เราก็พูดไปแล้วนะครับว่ามันคืออะไร แต่ทำไมถึงการนอนหลับที่มีคุณภาพ ชี่และพลังชี่ ในส่วนของ เส้นลมปราณจึงมีหัวใจ และมีผลสำคัญต่อคุณภาพของการนอนอย่างมีคุณภาพ เพราะว่า ในช่วงที่เรานอนหลับเนี่ย หัวใจแทบจะไม่ได้ทำงานเลย หรือทำงานช้ามาก เพราะฉะนั้นเลือดมันจะไหลได้เนี่ย มันจะสร้างพลังงานได้เนี่ยเราต้องมีองค์ประกอบต่างๆนะครับ เพื่อต้องการให้ชี่และพลังชี่มันไหล โดยไม่ได้อาศัยการ ทำงาน เป็นตัวหลักให้หัวใจเป็นตัวหลักในการทำงาน เพราะฉะนั้นต้องอาศัยเส้นลมปราณประจุไฟฟ้านะครับ ส่วนภายในเลือดที่จะไปมีผลต่อการนอนหลับ และเรื่องของ reverse aging เนี่ยก็คือมีเรื่องของชี่นะครับ แล้วก็เรื่องของฮอร์โมนด้วยนะครับฮอร์โมนนี่เป็นหัวใจ ปัจจัยสำคัญตัวหนึ่งเลยนะครับ ที่จะมีผลต่อการนอนหลับอย่างมากมาย เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราใส่ใจเรื่องของการนอนหลับ แล้วก็ให้ความสำคัญกับมัน และทำให้มันการหลับให้มีคุณภาพ พาร์กินสันโรคสมองโรคอ้วน หรือแม้แต่โรคอัลไซเมอร์ที่เรากลัวกันเนี่ยผมว่าอย่างน้อยเราก็ป้องกันได้นะครับ ป้องกันได้นะครับ มันจะเกิดขึ้นก็ให้มันเกิดไป แต่ถ้าเราพยายามทำดีที่สุดแล้วป้องกันได้ มันก็จะเป็นแนวทางที่ดีที่สุดครับผม